สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับเริ่มลงทุนกับลุงทองคำนะครับ วันนี้ลุงจะมา วิเคราะห์ตลาดสำหรับสัปดาห์หน้าให้นะครับ สำหรับวันนี้นั้นเราจะมาดูกันก่อนเลยนะครับ ที่ทองคำอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยลุงให้ไว้เนี่ย ว่าเป็น sideway นะครับ ก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็เป็น sideway ตามที่ว่าไว้นะครับ เราจะเห็นได้จากว่า high เนี่ย มันต่ำลงเรื่อยๆเห็นไหมครับ high มันต่ำลงเรื่อยๆนะครับแล้ว low เนี่ยก็ยกขึ้นเรื่อยๆนะครับการเล่นเนี่ยก็คือเล่นในกรอบสามเหลี่ยมนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็บีบตัวแคบขึ้นเรื่อยๆนะครับลักษณะอย่างนี้เนี่ยคือ sideway นะครับในขณะที่มันเป็น sideway เนี่ย หลายๆคนเนี่ย ก็ ไปตาม buy กันนะครับในกรอบ ที่ลุงให้ไว้ว่ามันเป็นแนวต้านนะครับ ซึ่ง ลุงก็ไม่แน่ใจว่าไม่ได้ดูคลิปลุงหรือว่าไม่เข้าใจ นะครับซึ่งอพอเราไป buy แถวๆนั้นเนี่ยมันทำให้เราติดนะครับสำหรับใครที่มี stop loss ก็โอเคไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีเนี่ยบางทีไปใส่เยอะๆเนี่ยบางทีพอร์ตมันก็ แตกมีปัญหาไปได้นะครับ เดี๋ยวลุงจะยกตัวอย่างพอร์ตของลุงนะครับซึ่งพอร์ตนี้เนี่ยเป็นพอร์ตที่ลุงทำขึ้นมาตอนสอน Basic Trading นะครับซึ่ง พอร์ตนี้เนี่ยเป็นพอร์ตที่ลุงเทรด setup ที่ลุงสอนใน Basic Trading เลยนะครับใช้ setup ที่สอนเนี่ยเป็นการเทรดเป็นตัวอย่างให้นักเรียนนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยลุงก็เทรดมาเรื่อยๆหลังจากที่สอนนะครับซึ่งเอาไว้ให้นักเรียนที่เรียนคอร์สนั้นเนี่ยใช้เปรียบเทียบว่าถ้าเราใช้ ถ้าเราใช้ setup นี้เนี่ย ผลลัพธ์เนี่ยออกมาเป็นยังไงนะครับสำหรับให้เทียบว่านักเรียนที่ใช้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็กำไรประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับพอร์ตเริ่มต้นเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน เหรียญนะครับในส่วนของ Equity เนี่ยก็คือ เพิ่มขึ้นมา หกร้อยสามสิบห้า เหรียญหรือ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนของ balance เนี่ยก็คือเป็น สองพัน กับ เจ็ดสิบหก เหรียญนะครับก็คือ balance เนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ พัน เหรียญนะครับหรือว่าประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ มีการเข้าเป็นระยะระยะนะครับบางวันเนี่ยที่ไม่มี setup เนี่ยเราก็ไม่ได้เข้านะครับซึ่งระยะเวลาเนี่ยผ่านมาประมาณสามอาทิตย์นะครับก็ได้ประมาณเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้แสดงให้เห็นถึงว่าหนึ่งเนี่ยการเทรดเนี่ย นะครับถ้าเกิดว่าเรามี trade setup ที่ดีเนี่ยที่เราใช้นะครับมันจะทำให้เราสามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับไม่สเปะสปะนะครับแล้วก็สองเนี่ย ทำให้เราการคาดการณ์ตลาดอย่างเดียวเนี่ยโดยที่ไม่มี trade setup เนี่ยมันจะทำให้เราเล่นลำบากนะครับประมาณนี้ ทีนี้เนี่ย เรากลับไปดูที่ทองคำต่อนะครับ กลับไปดูที่ทองคำต่อสำหรับในอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับ ลุงก็มองเหมือนเดิมนะครับ ว่าในอาทิตย์นี้เนี่ยจะเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งที่มีโอกาสที่ตลาดเนี่ยจะ ออกแนว sideway แคบ คล้ายๆอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ โดยที่กรอบบนกรอบล่างเนี่ยนะครับ ลุงให้ไว้ แถวๆหนึ่งเก้าเจ็ด สามละกันนะครับ ด้านบนก็คือเป็นกรอบเดิมนะครับ ก็คือแถวแถว high เดิม แล้วก็กรอบด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็คือ หนึ่งเก้าสามสอง นะครับ ก็คือแถวแถวกรอบเดิมเนี่ยนะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะรออะไรนะครับ ตรงแถวๆนี้เนี่ย เราจะรอการ break out นะครับ การ break out เนี่ย ของ trend line คู่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ในวันจันทร์เนี่ยอาจจะเล่นเป็น doji อย่างนี้นะครับ แล้ววันอังคารเนี่ยปึ้งเบรกขึ้นไปได้ แบบนี้นะครับ แล้วยืนปิดได้ในแท่งเทียน day ลักษณะนี้นะครับ จะเป็นสัญญาณซื้อของการ break out นะครับ ให้เราซื้อไปนะครับ พอซื้อไปเนี่ย เราก็ ตั้ง stop loss เอาไว้ อาจจะเป็นที่ตูดแท่งนะครับ หรืออาจจะเป็นที่แนวเส้น trend line อะไรก็ได้นะครับ แล้วทีนี้ก็ให้ถือไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการ false breakout เนี่ยหลายครั้งนะครับ การ false breakout เนี่ยเพราะว่าตลาดเนี่ยรู้ว่ามีคนดักเล่น breakout อยู่ นะครับ มีคนเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันขึ้นมาเยอะ แล้วมันมีคนเนี่ยขาดทุนจากการ sell เนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ขาดทุนจากการ sell พวกนั้นเนี่ยจะกลับมาเล่นฝั่ง buy พอกลับมาเล่นฝั่ง buy เนี่ย ตลาดมันก็เลยหลอกด้วยการ false break นะครับ ให้เหมือนเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยตลาดมันจะไปแล้วตลาดมันจะไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย ทำไมอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยลุงถึงบอกว่าอ่าเราอาจจะรอจังหวะให้มัน break out เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อคุณเข้าไปแล้วโดน false break แบบนี้เนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า โหเบื่อว่ะ มันเล่นแล้วมันก็ผิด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 อยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย แล้วจังหวะที่มันเบรกจริงเนี่ยเราจะรู้สึกไม่อยากตาม ไม่อยากตามไม่พอบางทีบางคนไป sell ใส่มันอีกนะครับ มันจะทำให้เราแบบผิดพลาดไป ไปเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเราทนมาเนี่ยเราไม่เล่นนะครับ เราไม่โดนมันหลอก แต่ว่าจังหวะสุดท้ายที่มันเบรกออกไปจริงๆเนี่ย เห็นไหมครับที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นหางหางหาง แล้วมันเบรกออกไปจริงๆเนี่ยมันเป็นแท่ง ยืนปิดได้เต็มแท่งเลยเนี่ยปุ๊บเนี่ย แล้วมันไป ไปเลยเนี่ย นะครับ เราจะกำไรเยอะนะครับ มันมีโอกาสเกิดเป็นแบบนี้ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ มีโอกาส นะครับ การเล่น breakout เนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ แต่ว่าลุงไม่ได้หมายความว่าอ่ะมันจะขึ้นนะ หมายถึงว่าให้เรารอดู breakout เพราะว่า บางทีมันก็อาจเกิดเป็นอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ เป็น doji นะครับ doji มาสองแท่ง แล้วปึ้งเป็นแท่งแดงนะครับ แล้วก็ลงไปเลย นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็เป็น breakout ในทางลงเหมือนกัน เราก็ถ้าปิดเป็นแท่งแดงเต็มแท่งอย่างเงี้ยเราก็หลุดเส้นออกมาเราก็ sell ได้นะครับ เราก็เปิด sell ได้เหมือนกัน ก็คือว่าเป็น follow ไม่ว่าทางขึ้นหรือทางลง อันนี้เขาเรียกว่า trade breakout จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ ทีนี้เนี่ย ใน time frame day เนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็ทำท่า เหมือนว่าจะตัดจะตัดอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน support กับการ break out นะครับ ไม่ว่า break out ทางด้านไหนเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้เนี่ยมันจะฉีกออกจากกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้มีแรงพอสมควรนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันอยู่ที่แถวๆห้าสิบนะครับ มันอยู่บริเวณ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันพร้อมที่จะขึ้นหรือลงก็ได้นะครับ ใน time frame day จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ทีนี้เนี่ยลองไปดูใน time frame week นิดนึงนะครับ ใน time frame week เนี่ยมีจุดที่จะต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าใน time frame week เนี่ย ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันทำท่าเหมือนจะตัดลงแล้วนะครับทำท่าเหมือนจะตัดลงแล้ว มันมาเลียบกัน นะครับ เพราะว่าในครั้งที่แล้วเนี่ยมันก็ทำท่าเหมือนจะตัดลงทีหนึ่งบริเวณนี้ แต่ว่าโดนดึงกลับขึ้นไป นะครับ โดนดึงกลับขึ้นไปเห็นไหมครับ โดนดึงกลับขึ้นไปเป็นแท่งเขียวเนี่ยเยอะเลยนะครับ มันก็เลย ไม่ตัดลงไปนะครับ ชันขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยถ้าบริเวณอาทิตย์หน้านี้มีการ เล่นเป็นแท่งใหญ่ๆลงมาเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้เนี่ยจะตัดลงนะครับ แล้วก็เป็นสัญญาณ sell นะครับ เป็นสัญญาณ sell เลยนะครับ ตรงนี้ให้ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยเราต้อง เข้าใจว่ามันขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ มันขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย ขึ้นมาเนี่ย คนที่ถือมาจากข้างล่างเนี่ยกำไรค่อนข้างเยอะ เหมือนอย่างที่ลุงเอาให้ดูนะครับ ไม่ต้องยกตัวอย่างไกลเอาแค่พอร์ตของลุงเนี่ย ที่เป็นพอร์ตยาวเนี่ยของลุงก็กำไรค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วก็พวกกองทุนอื่นๆเนี่ย ที่ถือมาพร้อมๆกันกับของลุงเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเทขายนะครับเขาไม่ได้มาซื้อกันข้างบนนี้นะครับ เหมือนอย่างใครหลายๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดมันมีสัญญาณขายเขาพร้อมเทขายทันทีนะครับ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยเรื่องอาราคาหน้าเหมืองนะครับ ต้นทุนทองคำราคาหน้าเหมืองเนี่ยอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญถึง หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับ บริเวณแถวๆนี้เนี่ยเขากำไรค่อนข้างเยอะนะครับกำไรค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย position การ hedge เนี่ยในบริเวณแถวๆนี้เนี่ย มีโอกาสทำได้นะครับ มีโอกาสทำได้ นะครับ เพราะฉะนั้นบริเวณแถวๆนี้เนี่ยอย่าชะล่าใจนะครับ ส่วนเรื่องอาราคาหน้าเหมืองหรืออะไรต่างๆเนี้ยลุงจะสอนละเอียดนะครับในคอร์ส Trading Precious Metal ซึ่งจะเป็นคอร์สของต้นเดือนตุลานะครับ จะเป็นคอร์สของต้นเดือนตุลาซึ่งเราจะสอนเกี่ยวกับอาทองคำแพลตินัมแล้วก็โลหะเงินนะครับ โดยละเอียดเลยวิธีเทรดอะไรต่างๆหลักการต่างๆนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูใน time frame สี่ ชั่วโมงบ้างนะครับ ใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นชัดนะครับว่าตลาด มันออกแนว sideway นะครับออกแนว sideway ที่แคบลงนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยลุงให้แนวระยะใกล้กับระยะไกลเอาไว้นะครับมันโดนแต่แนวระยะใกล้ของลุงที่ให้ไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าตลาดเนี่ยมันบีบตัวแคบขึ้นนะครับขนาดแคบเนี่ยก็ยังเล่น ประมาณ อ่าห้าสิบเหรียญเกือบห้าสิบเหรียญในหนึ่งอาทิตย์นะครับหลายคนเนี่ยบอกว่าไม่ไหวทองมันโหดถ้าเกิดเราคิดว่า ทองเนี่ยเล่นอาทิตย์หนึ่งเนี่ยห้าสิบเหรียญเนี่ยมันโหดแสดงว่าเราเล่นใน product นี้ไม่ได้นะครับเล่นใน product นี้ไม่ได้แสดงว่า money management ของคุณเนี่ยมันไม่ดีเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ตลาดเนี่ยมันเหวี่ยงจริงๆนะครับอันนี้อย่างที่ลุงบอกมันเป็นตลาดมันแกว่งแคบ คำว่าแกว่งแคบเนี่ยมันคือมันแกว่งน้อยมันแกว่งน้อยคุณยังคิดเลยว่ามันโหดถ้ามันแกว่งแบบปกติของมันเนี่ย หนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยพอร์ตคุณก็คือพังไปเลยเพราะฉะนั้นการเล่นอย่างเงี้ยมันเล่นไม่ได้นะครับ ให้ ให้ดูแล money management ของตัวเองให้ดีๆด้วยนะครับคือถ้าคิดว่าแค่นี้เนี่ยมัน โหหนักแล้วนะครับ คุณเตรียมตัวเลยว่าคุณไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับในเส้นทางการเทรด ทีนี้เนี่ยในสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับแนวแนวรับกับแนวต้านเนี่ยก็ยังคงเป็นแนวเดิมอยู่นะครับแถวแถว หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบนะครับจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับตรงนี้เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยเป็นแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อย แถวแถว หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เนี่ยเป็นแนวรับนะครับ แนวต้านเนี่ยคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดสอง นะครับก็คือเป็นแนวต้านเดิมของอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในส่วนของ แมค ดี ก็ อยู่เรียบๆศูนย์นะครับ เตรียมที่จะ ตัดขึ้นนะครับมีโอกาสตัดขึ้นได้นะครับตรงนี้เรียบกันละนะครับ แล้วก็ใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยก็เริ่มยกโลขึ้นนะครับ นี่นะครับเริ่มยก high ยก low นะครับ low เนี่ยไม่ต่ำกว่าบริเวณ low เดิมละนะครับ ตรงนี้เป็น sideway นิดนึงนะครับตรงนี้ sideway ออกข้างนะครับ ทีนี้เนี่ยเราไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับส่วนของหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ในส่วนของหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะเป็นออกข้างค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในช่วงปลายปลายสัปดาห์เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นออกข้างชัดเจนนะครับแล้วก็ การยก high ยก low นะครับ ก็มีให้เห็นนะครับ ก็มีให้เห็นนะครับทีนี้เนี่ย ในส่วนของ หนึ่งชั่วโมงนะครับ แมค ดี เนี่ย ตัดลงนะครับแต่ว่ายังอยู่เหนือศูนย์ตรงนี้เนี่ยยังยังสามารถกลับขึ้นไปได้อยู่นะครับยังไม่ได้มองว่าเป็นลงแล้วก็ ในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ลงไปทำ อ่า over oversold เรียบร้อยแล้วนะครับทำ oversold เรียบร้อยแล้วทำ oversold ปุ๊บมี divergence เรียบร้อยแล้วด้วยตรงนี้นะครับพอ oversold divergence ปุ๊บ ตอนนี้เนี่ยก็ กลับขึ้นไปได้พอสมควรนะครับ แต่ว่ามันจะสามารถเบรกขึ้นไปได้ไหมเนี่ยต้องไปดูแถวแถวแนวเส้นตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเวลาขึ้นไป test ตรงนี้ นะครับ ก็อย่างที่ลุงบอกแล้วกันถ้าเกิดว่ายืนปิดได้เหนือเส้นนะครับ ก็ให้ซื้อ follow ไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันยืนปิดยังไม่ได้เนี่ยเรายังไม่ต้องซื้อนะครับ ให้รอจนกว่าจะยืนปิดเลย เพราะว่าที่รอจนกว่าจะยืนปิดอ่ะเพราะว่า จังหวะนี้มันเป็นจังหวะ break out นะครับ เรายอมให้มัน confirm ให้เราว่ามันยืนปิดได้แน่นอน นะครับ แล้วเราก็ค่อย follow ไป เพราะว่ามันมีโอกาสไปได้ไกล นะครับ ในส่วนของด้านล่างเนี่ยถามว่าลงมาได้ไหมก็ลงได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันตัดลงมาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าในต้นอาทิตย์เนี่ยมันลงลงลงมาอีกหน่อยเนี่ยมันก็จะลงไปต่ำกว่าศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย ก็มีมีโอกาส ลงก็มีนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันเป็น sideway นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้เนี่ยมันเป็น oversold ครั้งแรก พอมันเป็น oversold ครั้งแรกเนี่ยจังหวะขึ้นเนี่ยมันขึ้นไม่ overbought เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันลงมาอีกครั้งหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น continue ขาลงได้เลย นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ทองคำก็คือประมาณนี้ ลุงให้คำจำกัดความว่า wait and see ละกันนะครับ ก็คือรอ รอรอดู break out ไปทางไหนนะครับ ตรงนี้ถ้าอยากจะเทรดคันมือก็เทรดสั้นละกันเอา ห้า เหรียญ สาม เหรียญ ห้า เหรียญอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ต้องเอาไปถึง สิบ เหรียญ นะครับ มองว่าเป็นแบบนั้นดีกว่า นะครับ ทีนี้เนี่ยตัวต่อไปเนี่ยมาดู silver silver ในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ค่อย perform เท่าไหร่นะครับ เล่นกรอบแคบ ลงมาแถวๆใกล้ๆ ยี่สิบหก ลุงให้ไว้แนวรับ ยี่สิบหก ลงมาไม่ถึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรเราก็รออยู่แถวๆเดิมก็ได้ ยี่สิบหก นะครับ ส่วนใครที่ซื้อไปแล้วก็เล่นรอบปิดไปนะครับ ตรงนี้เนี่ย silver เนี่ยก็น่าจะแกว่งตัวกรอบแคบเหมือนทองนะครับ ไม่น่ามีอะไรนะครับ ยังไม่ได้เป็นจุดที่จะซื้อถือยาวนะครับของ silver ถ้าใครจะเล่นเล่นรอบนะครับ ประมาณนั้น ส่วนตัวต่อไปก็คือแพลตินัมนะครับแพลตินัมเนี่ยในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเล่น perform ดีกว่าทองนะครับ เพราะว่า เล่นขึ้นกลับไปแค่แถวแถวโซนเดิมนะครับ โซนใกล้ๆ หนึ่งพัน แล้วก็ย่อตัวลงมา ซึ่งใครที่ตามลุงมาเนี่ย ลุงก็ให้สัญญาณการปิดไปแล้วนะครับ ปิดเล่นรอบไปแล้ว เพราะว่า เรามาดูทองเนี่ย ทองเนี่ยมันทำ low ต่ำลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแพลตินัมก็น่าจะทำเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ได้เส้น trend line ที่เป็นขอบบนของสามเหลี่ยมมาแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของแพลตินัมเนี่ย แนวรับเนี่ยก็น่าจะเป็นแถวแถวขอบล่างของอ่างตรงนี้นะครับขอบล่างของอ่างนะครับ หลายคนชอบมาถามลุงว่าอ่างเนี่ยมันเป็นเทคนิคอะไรอันนี้มันเป็นเทคนิคส่วนตัวของลุงนะครับซึ่งลุงใช้เทรดในระยะยาวนะครับ ถ้าใครอยากเรียนเนี่ยจะเป็นคอร์สขั้นสูงๆขึ้นขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันต้องใช้หลายอย่างประกอบกันนะครับประมาณนั้น ส่วนแนวรับเนี่ย จะอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมบริเวณนี้นะครับแล้วก็ อยู่บริเวณเก้าร้อยยี่สิบลุงคิดว่ามันไม่น่าจะหลุดขอบอ่างนี้แล้วนะครับ เพราะว่ามันหลุดมารอบนึงแล้วแล้วก็รีบดึงกลับไปเพราะฉะนั้นเนี่ยแถวขอบอ่างเนี่ยมีโอกาสเป็นแนวรับนะครับเก้าสองศูนย์เราเล่นเก้าสองรับเก้าสองศูนย์แล้วก็ขึ้นไปเนี่ยแถวแถวเก้าเจ็ดศูนย์อะไรประมาณอย่างเงี้ยเก้าหกศูนย์ถึงเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ย ก็เป็นโซนที่ขายเล่นรอบไปก่อนนะครับบริเวณแถวๆนี้ นะครับเป็นโซนขายเล่นรอบไปก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ย สำหรับคนที่จะถือยาวก็ยังสามารถถือถือถือได้นะครับแต่ว่าลุงคิดว่าแบ่งบางส่วนขายเล่นรอบจะดีกว่าเพราะว่าเรารอ ให้ทองคำมัน breakout ถ้าเกิดมัน breakout เป็นฝั่งขึ้นโอเคเราซื้อถือไอตัวที่ถือยาวเรากลับมา active อีกครั้งหนึ่งได้นะครับมันมันทันมันทันนะครับประมาณนั้นแพลตินัมก็ เล่นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอ่า ต่อไปนะครับก็คือน้ำมันน้ำมันใน week ที่ผ่านมาเนี่ย เล่นลงมาแล้วก็เล่นกลับขึ้นไปนะครับเล่นกลับขึ้นไปด้านบน ก็คือบริเวณ บริเวณแถวแถวเส้นนี้นะครับแถวแถวสี่สิบเอ็ดก็คือขึ้นมาติดโซนเส้น moving นะครับพอมาติดโซนเส้นเนี่ย น้ำมันเนี่ย มีโอกาสที่เราจะมา sell แถวแถวสี่สิบเอ็ดได้นะครับเพราะว่า เรามองว่ามันกลับขึ้นมาเป็น sideway นะครับตรงนี้เนี่ยมีโอกาสกลับขึ้นมาเป็น sideway หรือว่าเรียกได้ว่า ตอนแรกเนี่ยมันเล่นกรอบนี้นะครับ sideway อยู่กรอบบริเวณนี้ ตอนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะลงมา sideway แถวแถวกรอบอ่าสามสิบหกถึงสี่สิบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอบแถวแถวสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเนี่ยหน้า sell นะครับหน้า sell แล้วก็ลงมาขายเอาสักหนึ่งเหรียญ หนึ่งจุดห้า เหรียญอะไรประมาณนี้ลุงคิดว่ามันน่าจะเป็นลักษณะนี้มากกว่าไม่คิดว่ามันจะลงไปเลยนะครับน่าจะคิดว่าเป็น เปลี่ยนกรอบ sideway มากกว่านะครับสำหรับน้ำมัน คิดว่าเป็นประมาณนี้นะครับ น้ำมันนี่ที่ช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างเล่นง่ายนะครับค่อนข้างเล่นง่าย เพราะว่ามันแกว่งแกว่งกำลังดีแล้วก็ไม่ได้อ่าลงหรือขึ้นไปทางเดียวนะครับคนที่เทรด sideway ถนัดเทรด sideway เนี่ยค่อนข้างได้เงินพอสมควรเทรดน้ำมันประมาณหนึ่งเหรียญถึง หนึ่งจุดห้า เหรียญเนี่ยนะครับมีหลายคนนะครับที่คุยกับลุงหลังไมค์เนี่ยได้น้ำมัน เยอะพอสมควรเลยนะครับก็โอเคส่วนน้ำมันน่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็โซนด้านล่างเนี่ยลุงไม่คิดว่ามันจะลงไปทำ low นะครับน่าจะเป็นแถวแถวบริเวณนี้ นะครับแถวแถวบริเวณอ่าสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า ประมาณนี้นะครับโซนสี่สิบอ่าเล่นแนวต้านสี่สิบเอ็ดแนวรับสามสิบเจ็ดถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับประมาณนี้ ส่วนต่อไป Dollar Index นะครับ Dollar Index เนี่ย ชัดเจนว่าเป็น sideway ตอนนี้ตลาดทุกตลาดแทบจะเรียกได้ว่าเป็น sideway เหมือนรออะไรบางอย่างนะครับ รออะไรบางอย่าง ก็คือ ที่หลุดไปเนี่ย เท่ากับเป็นการหลุดหลอกนะครับ ของดอลลาร์เนี่ยนะครับ เหมือนกับเป็นการหลุดหลอกนะครับ เพราะกรอบเล่นเนี่ยมันจะเป็นบริเวณแถวๆนี้ แล้วก็ด้านบนเนี่ย นะครับกรอบมันจะเป็นลักษณะออกข้างแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรดใน channel ที่ออกข้างแบบนี้จะดีกว่านะครับดอลลาร์เนี่ย บริเวณเก้าสิบสองจุดห้าเนี่ยมันจะเป็นขอบล่างนะครับ เก้าสิบสองจุดห้า เก้าสิบสองจุดหก เนี่ยแล้วด้านบนเนี่ยจะเป็นแถวบริเวณ เก้าสิบสามจุดห้า อะไรประมาณนี้ไม่ลุงไม่คิดว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงเลยนะครับน่าจะเทรดออกข้างเป็น sideway แบบนี้มากกว่านะครับในส่วนของดอลลาร์ทีนี้พอในส่วนของดอลลาร์เนี่ยเป็นอ่าออกข้าง sideway ไปเนี่ยปุ๊บ ตัวยูโรเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับกรอบเทรดเนี่ยก็คือแถวแถว หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดห้า นะครับเป็นแนวรับแล้วก็ด้านบนก็คือว่า หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง อ่า หนึ่งจุดหนึ่งเก้าสอง แล้วกันนะครับเป็นแนวต้านก็คือกรอบกว้างๆเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใกล้ขอบบนขายใกล้ขอบล่างซื้อเล่นเป็นแบบนี้ละกันยังไม่ใช่จุดที่จะแบบถือไปทางไหนทางหนึ่งนะครับลุงคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น ในส่วนของปอนด์นะครับในส่วนของปอนด์เนี่ยมันจะแตกต่างกับ ยูโรนิดนึงเพราะว่าบริเวณแนวรับตรงนี้เนี่ยมันหลุดลงไปแล้วนะครับมันหลุดลงไปแล้วทีนี้พอหลุดเนี่ยการ rebound เนี่ย มันขึ้นมาติดแนวรับ เดิมนะครับแนวรับเดิมเนี่ยมันกลายเป็นแนวต้านเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะกราฟแบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่มันจะหลุดลงมากกว่าเป็น sideway นะครับตรงตัวปอนด์เนี่ยให้ระวังนิดนึงนะครับแถวแถวบริเวณแนวต้านเดิมเนี่ย ตรงนี้เนี่ย หาจังหวะ sell ได้นะครับหาจังหวะ sell ได้แถวแถว บริเวณ หนึ่งจุดสามศูนย์สอง อะไรประมาณนี้นะครับหาจังหวะ sell ได้แล้วก็ sell แล้วก็ลงไป ปิดแล้วแต่เลย หนึ่งจุดสองแปด หนึ่งจุดสองเก้า อะไรแล้วแต่นะครับได้หมด นะครับ แล้วก็มีโอกาสลุ้นที่จะหลุด low ตรงนี้ด้วยนะครับมีโอกาสลุ้นที่จะหลุด low ตรงนี้ด้วย นะครับในส่วนของปอนด์ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวต่อไปจะเป็น bitcoin นะครับในส่วนของ bitcoin เนี่ย ในส่วนของ bitcoin เนี่ยนะครับลงมาที่ หนึ่งหมื่นแล้วนะครับมีแรงรับพอสมควรเห็นไหมครับบริเวณนี้เป็นหาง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 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีแรงรับเนี่ยพอมัน rebound กลับขึ้นไปเนี่ยติดโซนหนึ่งจุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันติดโซน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปุ๊บเนี่ย อาทิตย์นี้เนี่ยมีโอกาสย่อมาแถว หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถ้าไม่หลุดตรงนั้นเนี่ย ก็น่าจะทำ pattern sideway up ได้นะครับ sideway up ได้ลักษณะน่าจะประมาณอย่างนี้ขึ้นไปลงมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นไป ย่อค่อยๆขึ้นออกเป็นออกข้างประมาณอย่างนี้นะครับ น่าจะลักษณะเป็นอย่างนี้ของ bitcoin นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะผ่านขึ้นไปได้นะครับกลับไปเล่นโซน หนึ่งหมื่นสองพัน อีกได้มีโอกาส นะครับประมาณนั้น โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ มีคำถามอะไรก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์หรือว่าจะเข้าไปพูดคุยในกลุ่มหรือว่าจะติดต่อลุงไปส่วนตัวอะไรได้หมดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สรุปให้ละกันหลายคนบอกว่าอยากให้ลุงสรุปตอนสุดท้ายโอเคได้สรุปตอนสุดท้ายเนี่ยมองว่าตลาดเนี่ยไม่ว่าจะค่าเงินทองคำหรืออะไรเนี่ยมองว่าเป็นออกเป็นแนว sideway นะครับ ให้ เล่นรอการ breakout มากกว่านะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ